เอาแล้วเนาะครับบัดนี้ เดี๋ยวผมที่ สาธิตการเลื่อย ไม้ฝาหนาหกให้เบิ่งครับ นี่คือว่าผมตั้งแล้วเนาะครับ ถึงมันสิบ่ชัดครับ พี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะ นี่นะ บัดนี้ผมสิเว้าเรื่องจังหวะการยกเนาะครับเดี๋ยวสิสร้างกอบยกขึ้นก่อนครับ จังหวะใดวะที่ครับจังหวะที่ออก ที่ว่าบ่รู้จักจังหวะเนาะ ที่ว่าเฮากึ่งใช่ละครับ พี่น้องสังเกตว่า ล้อเนาะครับล้นเลือตัวกลางเนี่ยถ้ามันไกลไปแล้วยกไว้ในสร้างกอบ
คัน ตัวกลางครับตัวกลางคันตัวกลางขี่รถออกจากหัวไม้แล้วครับเอากึ่งยกกึ่งไว้ยักน้อยครับบ่ต้องยกสูงนะครับยกกึ่งไว้เพราะ บ่ให้มันตนลงแบบ มันตกมันนี่ตกจุดเลยนะครับต้องกึ่งไว้ยักน้อยครับกึ่งเพราะให้มัน ขึ้นน้อยเดียวครับบ่ต้องให้มันตกนะครับ ล้อหน้า ตกไก่ไม้บ่ต้องยกนะครับ ล้อเลื่อที่สองครับล้อเลื่อกลาง มันที่ตกมันที่ออกจากขอนเราค่อยยกนะครับ
เอาสมมติว่าเลื่อยไปเนาะครับกึ่ง
อันนี้สมมุติครับ เนี่ยครับเขาเหลียวเบิ้งล้อเลื่อกลางที่ตกแล้วกึ่งไว้ทาแล้วยกน้อยนึงครับ ออกมาครับ
บัดนี้เนาะครับ บ่รู้ว่าได้ยินบ่ได้ยินเนาะครับบัดนี้มันบ่มีลำโพงเนาะแต่สิเว้าเรียงว่า ถ้ามันขาดแผ่นใด อย่าลืมสวิตช์ตัวนี้เด้อครับ ให้ดับก่อนครับ ให้ใบมันหยุดหมุนก่อนยังค่อยโยนออกเนาะครับ แต่ถ้าเฮาคว้างเราเฮายังค่อยผ่อนเนาะครับเนาะแต่สำหรับมือใหม่ครับเดี๋ยวผมสิเลยเบิ่งครับ เนี่ยครับให้มันหยุดก่อนครับยังค่อยโยนออกเนาะ นี่แหละครับ บ่แม่นมาเห็นเพิ่นเฮ็ดโยนออกโสไตบ่แม่นครับ เบิ่งกล้องนะอาจารย์ เดี๋ยวไปสิอธิบายตอนจบนะ ยังบ่ เอาแล้วเนาะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าบัดนี้ในการเลื่อยนะครับ บ่แม่นว่าเฮาเลื่อยไปตะพืดตะพืดเด้อครับ เฮาต้องปิ้นไม้เบิ่งสังเกตเรื่อยๆเด้อ ด้านบนเฮาบ่ต้องเบิ่งครับ เฮาปิ้นเบิ่งทางใต้ สมมุติเฮาเลื่อยไปจัก กรณีนี่หมายถึงว่าเฮาบ่เชื่อเลื่อยเฮาเนาะครับ ว่ามันสิเที่ยงบ่เที่ยงเนาะครับ บัดนี้เฮาปิ้นเบิ่งเรื่อยๆเนาะ เบิ่งว่ามัน เอา จับใส่กล้องให้เพิ่นเบิ่งจ๋าๆไปเนี่ยครับ แบบว่าเฮาเบิ่งเห็นบ่ครับ สังเกตเนาะครับว่ามันเสมอเนาะครับ บ่แม่นเสมอด้านเดียวเด้อ ต้องเบิ่งแบบ บ่แม่นเบิ่งแผ่นเดียวครับ มันต้องเบิ่งหลายๆแผ่นเนาะ
คุยกันนะ
ครับ นี่แหล้วครับเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับ มื้อเนี่ย ขอบคุณครับ